สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปคนโสดนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูกันเลยว่าพลังงานของคุณช่วงครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คนโสดคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ผู้อ่านนะคะจะทำคลิปช่วงนี้นะคะสลับกันนะคะ ระหว่างคลิปคนโสดกับคนมีคู่ตามราศีนะคะ เชิญรับชมได้นะคะ อาจจะสลับกันนะคะ ช่วงนี้เนาะะมาดูพลังงานของคนโสดกันเลยค่ะ โอเค ช่วงนี้นะคะคุณนะคะได้ไพ่พลังงานเป็นเก้าถ้วย คุณอาจจะรู้สึกว่ากำลังกดดันหรือว่าอึดอัดกับสถานการณ์บางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่เติมเต็มบางอย่าง หรืออะไรมันขาดหายไป อาจจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณณตอนนี้ หรือว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็เป็นไปได้เนาะ เพราะคุณมีภาวะที่แบบว่า ค่อนข้างวิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างอยู่อะค่ะณตอนนี้เนาะ อาจจะมีความเครียดอยู่ในใจบางสิ่งบางอย่างแบบ เอ่อหนักใจก็ได้ค่ะ หนักใจอยู่ในใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบอกใครได้ ก็เก็บไว้คนเดียวก็ได้เนาะ ตอนนี้คุณมีความ สับสนอยู่ในใจของคุณเองเนาะว่าคุณจะเอายังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพลังงานนะช่วงนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ คุณน่ะอาจจะแบบว่า ตอนนี้กำลังแบบมุ่งมั่นในการทำงานก็ได้นะคะ อัศวินไม้เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจทำงานนะคะ โฟกัสกับความก้าวหน้าในทางการงานในตอนนี้เนาะ แล้วก็คุณก็อาจจะแบบ เนี่ยไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์อะไรของคุณมากนักเนี่ย มันก็ มันก็สอดคล้องกับ The Moon นะนะคะ พลังงานเหมือนกับว่า มีอะไรค่อนข้างแบบเก็บซ่อนอยู่ในใจ แล้วก็ไม่อยากจะบอกใครนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เป็นไปได้ อืม คุณมีภาวะเครียดแหละอยู่ในใจของคุณลึกๆ และคุณก็อยากจะแบบว่า พักผ่อน อยากจะชาร์จพลังอยู่นิ่งๆในที่ของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณอาจจะมีความเครียดอยู่ในใจของคุณเองลึกๆนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า อืม ขออยู่นิ่งๆก่อนได้ไหม ขอคิด ขอแบบตรึกตรองอะไร สักพักอะไรเงี้ย ด้วยตัวของคุณเองนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะเป็นคนเก่งนะ คุณคนโสด คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ รอบด้านอยู่แล้วเนาะ The Strength เป็นผู้หญิงที่มีพลังงานที่ค่อนข้างเก่งเนาะ หรือถ้าคุณเป็นคนเป็นคุณผู้ชายนะคะ คุณก็มีพลังงานที่ค่อนข้างแบบ เอ่อไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดหรือความยากลำบากอะไรคุณสามารถเอาอยู่อะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตส่วนตัวเนาะเออแต่ว่าบางทีอะ การทำงานหรือการใช้ชีวิตเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคบ้างใช่ไหมคะไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะคุณอาจจะมีสภาวะแบบ เอ่อเรื่องเงินที่อาจจะหมุนไม่ค่อยคล่องด้วยหรือเปล่านะคะที่ผ่านมาก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าคุณน่ะจะฝ่าฟันจนได้รับความสำเร็จนะคะไพ่หนึ่งดาบอะมันก็คือการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างแต่อาจจะต้องแบบเหนื่อยนิดนึงฝ่าฟันอุปสรรคนิดนึงนะคะกว่าที่เราจะได้รับความสำเร็จเนาะแต่ถามว่าสำเร็จไหมอ่ะก็สำเร็จนะคะอืมแล้วคุณยังได้ไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นข่าวดีเลยนะถ้าพูดถึงเรื่องการงานคุณอาจจะได้รับข่าวดีทางด้านการงานเนี่ยแหละค่ะเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะพลังงานหรือถ้าพูดถึงความรักคนโสดสำหรับคนที่แบบโสดโสดมาพักนึงแล้วอะไรเงี้ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอนะคะใครสักคนที่เขาจะมามอบความรักความปรารถนาดีให้กับคุณนะคนโสดคะ จะมามอบแบบ มิตรภาพใหม่ๆเนาะความสัมพันธ์มิตรไมตรีดีๆให้กับคุณเนาะแต่คุณอาจจะแบบว่าเฉยๆอยู่หรือเปล่านะคะตอนนี้เพราะว่าพลังงานเก้าถ้วยคืออาจจะมีคนเข้ามาแหละแต่คุณก็เหมือนกับว่าอ๋อยังไม่ใช่สเปคยังรู้สึกไม่ใช่ดูๆไปก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะคนที่เข้ามา อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะกันพฤษภมังกรนะคะหรือเป็นชาวธาตุลมได้หรือว่าเป็น ชาวราศีเมษ The Emperor นะคะเป็นคนต่างวัยได้เป็นผู้นำลักษณะของเขานะคะค่อนข้างโดดเด่นมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะลักษณะพลังงานของ Emperor คือ เอ่อ มั่นใจดูบุคลิกดีโดดเด่นแต่ว่าตรงไปตรงมาพอสมควรนะคะคนคนนี้เนาะอาจจะเป็น คนในที่ทำงานคุณเองก็ได้นะคะถ้ามาในสายงานเนาะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะต่างวัยกว่าคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรก็แล้วแต่นะคะหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาจากคุณก็เป็นไปได้นะคะคุณคนนี้ที่จะเข้ามาเนาะ Emperor แล้วก็เนี่ยค่ะ พลังงานของอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจริงจังนะ แล้วก็อาจจะทำอะไรช้านิดนึงนะคะหมายถึงว่า take action ช้านะคะสำหรับพลังงานคนที่เป็นอัศวินเหรียญคนนี้แต่ว่า น่าจะนะคะมีพลังงานที่ดีแหละที่เข้ามาหาคุณพอเขามองคุณเนี่ยเขาอาจจะเห็นความมีเสน่ห์เนาะ <laughs> High Priestess ความมีเสน่ห์ลึกลับที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ คุณคนโสดคนเกิดวันจันทร์เป็นไปได้ว่าเขาแบบรู้สึกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากจะแบบว่าทำความรู้จักกับคุณก็ได้ แต่คุณน่ะอาจจะตั้งการ์ดนะคะ ราชินีดาบ อืม ตั้งการ์ดอาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ นิ่งๆอ่ะ คือแบบว่าไม่แสดงออกความรู้สึกอะไร คือเข้ามาก็เข้ามา แต่ก็เหมือนอาจจะแบบค่อนข้างยังไม่เปิดใจมากนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม คุณน่ะ กลัวความรักก็เป็นไปได้ ถ้าคุณเป็นคนโสดที่โสดมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะ คุณอาจจะเลือกเยอะนิดนึงอะค่ะ คือเหมือนกับ คือพลังงานของราชินีดาบจะเป็นประมาณว่าถ้าไม่ไม่เจอคนที่เข้ามาแบบจริงจังก็ไม่เอาอะไรเงี้ย คือแบบว่าต้องการพลังงานที่จริงๆไม่ได้มาเล่นๆนะ ถ้ามาเล่นๆมาหลอกๆมาแบบ เข้ามาแบบเรียกอะไรนะคะ หมาหยอกไก่อะไรเงี้ยไม่เอา คือแบบว่าต้องการคนที่แบบเข้ามาแล้วชอบกันจริงๆ สานสัมพันธ์กันได้จริงๆอย่างเงี้ย คุณถึงจะแบบว่าโอเค ลดการตั้งการ์ดลงก็เป็นไปได้นะคะ แต่มองดูแล้วว่าคุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ เพราะว่ามีหนึ่งถ้วยเนาะ มองได้ถึงเรื่องงานได้นะคะ ที่เข้ามาหรือว่าเนี่ยแหละ ความรักนะคะ จะมีคนน่ะหยิบยื่นสัมพันธไมตรีใหม่ๆให้กับคุณนะคะ เป็นพลังงาน Emperor ชาวต่างชาติได้หรือชาว คนไทยด้วยกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเนาะ แล้วก็อัศวินเหรียญคนนี้ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็เป็นคนที่ดูจริงจังทั้งคู่เลยนะคะ ลักษณะของเขานะ แต่ว่าค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ คนที่เข้ามาคุณก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีพลังงานพวกนี้บ้างหรือเปล่าในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนะคะ คนโสดเนาะยังไงอ่ะ ให้คุณแบบอย่าเครียดจนเกินไปนักนะคะ คุณมีภาวะสี่ดาบอย่างเงี้ย แล้วก็ The Moon อ่ะ คือคุณเหมือนกับ คิดมาก วิตกกังวลสับสนกับบางสิ่งบางอย่างไปเองก็ได้นะคะ บางทีเนาะ จนมากเกินไปอ่ะ เครียดเกินไปก็ไม่ดีนะคะ พยายามแบบปล่อยวางนะคะ อะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไปค่ะ เพราะว่า เอ่อ The Strength น่ะ เป็นพลังงานที่คุณเก่งอยู่แล้ว คุณแบบ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ และพบกับความสำเร็จหนึ่งดาบนะคะ อืม มาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าค่ะ ว่าพลังงานบอกอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้คุณ express your love เห็นไหมคะ ให้แสดงความรู้สึกความรักนะคะ อาจจะเป็นความรักกับเพื่อนของคุณก็ได้ในสังคมนะคะ ให้แสดงออกมาบ้างเวลาคุณรู้สึกอะไร หรือว่าคนที่เขาจะเข้ามาใหม่มาหาคุณให้เปิดใจค่ะ express your love เนาะ แล้วก็ Keep an open mind ก็คือเนี่ยค่ะ คู่ของคุณหรือคนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณได้ แต่คุณต้องเปิดใจเปิดรับพลังงานนิดนึง มันไม่ มันไม่มีทางเหมือนกับความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเคยเจอมาตั้งนานแล้วหรือว่าอะไรนะคะ ครั้งเก่าอะไรเงี้ยไม่ต้องเอามารวม คือคนคนนี้อาจจะมีความต่างออกไปได้ ให้คุณเปิดใจเปิดรับนะคะ แล้วคุณนะคะต้อง รักตัวเองให้มากๆ เพื่อที่คุณจะได้มีแรงดึงดูดนะคะ attraction แต่ยังไงอ่ะคนที่เข้ามาเขามองคุณเป็น High Priestess อยู่แล้วค่ะ มองว่าคุณมีเสน่ห์ลึกลับ น่า น่าหลงไหล น่าค้นหา ยังไงซะคุณน่าจะมีแรงดึงดูดกับเขาค่อนข้างมากนะคะไพ่ Archangel บอกว่าให้ recovery เห็นไหมคะ ให้คุณน่ะฟื้นตัว ก็คือเหมือนดูแลตัวเองให้มากๆ ฟื้นตัวเองจากสิ่งที่เครียดอะภายในใจให้ปลดปล่อยออกไป เพราะว่า เมื่อเรามีพลังงานที่ ไม่ลบแล้วอ่ะ ไม่ toxic ไม่เป็นพิษนะคะ มันจะรับอะไรที่ดีๆอ่ะมาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ detachment power of love ค่อนข้างสอดคล้อง detachment หมายถึงว่าการปลดปล่อยอะไรบางอย่างไป การถอดถอนอะไรบางอย่างไป เขาบอกว่าคุณกำลัง releasing old patterns ก็คือ คุณกำลังปล่อยรูปแบบอะค่ะ และความคิดเก่าๆที่คุณมีอะ ไม่ว่าความคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ค่อยจะแบบตอบสนองกับอุดมคติหรือ type ที่คุณเคยคิดว่าความรักจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะค่ะ คุณกำลังเหมือนกับว่าปลดปล่อยมันออกไป ไม่ยึดติดนั่นเองอะกับ pattern เดิมๆหรือรูปแบบเดิมๆที่คุณคิดว่าเออฉันต้องมีความรักอย่างนี้นะ ฉันต้องมีความรักอย่างนั้นนะ คุณอาจจะไม่ได้แบบว่าคิดแบบนั้นอีกแล้วอะค่ะนะตอนนี้นะ คุณพยายามจะปลดปล่อยตรงนั้นออกมา Golden Mirror บอกว่า Self Absorb ก็คือหมายความว่าให้ระวังนะคะว่าคุณแบบอาจจะแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปในบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ต้องระวังนิดนึง ไม่ว่าใครที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คือระวังสังเกตนะคะ บางครั้งอ่ะ เอ่อ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป Golden Mirror หมายความว่าให้คุณมองสะท้อนในบางสิ่งบางอย่าง คือในตัวคุณเองด้วย คืออย่าแบบว่า เอ่อ ยึดติดกับอะไรไปในด้านเดียว หรือว่ามองอะไรแค่ด้านเดียว ให้มองเหมือนกับว่า เอ่อ หลายๆด้านรวมๆกัน แล้วก็ Self Absorb ถ้ามองจริงๆมันคือแบบการหลงตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆความหมายมันก็แปลไปได้ถึงว่าแบบ เอ่อ อย่าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปว่า ว่าเราเหมือนน้ำเต็มแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามเหมือนกับว่าให้คุณน่ะเปิดรับ มุมมองที่คุณไม่เคยเห็น แต่ก็ให้ระวังไปในทางเดียวกันด้วย เหมือนกับว่า เอ่อ เปิดและรับสิ่งที่ไม่เคยเจอ แต่ให้ระวังด้วยว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้ว อืม เป็นเหมือนกับทำให้คุณเหมือนหลงมัวเมาหรืออะไรไปได้ง่ายๆด้วยอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ให้คุณแค่ระวัง แค่ระวังนะคะ แค่เตือนว่าให้ระวังแค่นั้นเอง โอเค อันนี้นะคะ เป็นภาพรวมเนาะ กว้างๆเลยของคนโสด ครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนะคะ ขอให้เปิดใจนะคะ รับพลังงานบวกๆไปเนาะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้กับคนโสดเกิดวันจันทร์นะคะ มากๆ ขอให้คุณนะคะ เอิ่ม ปลดปล่อยพลังงาน ความเครียดออกไปนะคะ ความวิตกกังวลทั้งหลายแหล่ออกไป แล้วก็ เอ่อ มีพลังงานบวกๆนะคะ ดึงดูดนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนับจากนี้ให้ลองเปิดใจดูนะคะ สำหรับคนโสดที่ไม่มีใครที่คุยเลยนะตอนนี้นะคะ ขอให้เจอคนที่จะจริงจังมั่นคงกับคุณได้นะคะ อืม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ เอิ่ม ตอนนี้ก็พยายามนะคะที่จะส่งความสุขด้วยการแบบทำคลิปออกมาให้ต่อเนื่องนะคะ ให้แบบผู้ชมนะคะได้รับชมกันเนาะ เอ่อ แล้วตอนนี้มันเป็นภาพรวมเนาะ ถ้าทุกท่านนะคะ อยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ อยากจะดูส่วนตัวก็รบกวนนะคะ ดูที่ description ข้างล่างได้เลยนะคะ ในช่องของผู้อ่านเนาะ ได้บอกรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงฝากทุกท่านติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ